โอ้ยนั่นมันเอ่อแฟนเก่าเธอนี่นาเอ้ยแฟนใหม่ใช่ไหมแฟนใหม่เธอนี่นา
เออ
โอ้มันมาอยู่ที่นี่ละเนี่ยเช็คปืน
อันนั้นใคร N U T T O N E หนึ่ง ชื่อไม่คุ้น
อืมตาย หืม
ยียี
ใครไม่ได้แจ้งโทรศัพท์วะอืมมึงเหรอ อืมกูโดนอะไรไม่ล่ะไอ้เหี้ย
คอมกูไม่ไหวไหมเนี่ย
ชิวชิวเราเคยเล่นกันแล้ว
เล่นครั้งแรกด้วยไง อ๋อเออนะ
เออ ตำรวจมา
อะไรอ่ะ
อ้า เป็นที่อะไรอ่ะเป็นที่อะไรอ่ะเชียแล้ว เชียอ้าแฟนเก่าเธอแจ้งตำรวจ
ทำไมมันไม่มีฉากคอมโดนแฮก
อ่ากูอาจจะโดนแฮกจริงก็ได้นะ
อ๋อเมื่อจะโดนจริงใช่ไหม
แฟนเก่าเธอแจ้งตำรวจ เอ้ยแฟนใหม่สิสัตว์เก่าเฮียอะไร หนีก่อน
เออคือ
เฮ้ยชอ หนีสิ
น่าจะตั้งค่าก่อนไม่งั้นรีบเข้าเกมเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
มาเว้ยมาเว้ย
อืมเอาเฮ้ยปืนอันนี้มันปืน taser ไม่ได้
เพื่อนคอมโดนแฮ็กว่ะ
อืมโดนแล้วไงไปเข้าเกมมั่วซั่วก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ตำรวจก็งั้นละวะ
เฮีย ลบคลิปแล้วว่ะ
เหี้ยกูอยากแต่งตัวใหม่กูจะเป็นหนุ่มเทสดีเพื่อนก็กูจะตั้งชื่อคลิปนี้ด้วยนะกูคิดมาแล้ว
ก็แต่ง ว่า
เกมหนุ่มเทสดียิงผัวใหม่เธอ
อืม เชียร์
ไปไหน
ยิงหัวใหม่เธอก็ฟังดู taste ดีเหมือนกันนะ
<laughs>
ขนาดด้านหลังยังฟังดู taste ดีเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่กูนี่กูคิดมาแล้วนะเว้ย
ตัวกับเองปุ๊บเราได้
เฮีย ไม่ได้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  ตำรวจเธอแม่งมาไว ปีนหนีแม่งเลยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคมคม ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ชิบหายละ กำตามหนอง
เอ้ย เดี๋ยวปรับไงวะ
เชี่ย อืม
ใช่
นี่กูรู้รู้สึกกูเริ่มเข้าสายกูได้แล้วว่ะแบบกูรู้ว่ากูต้องทำยังไงอะให้เป็นเป็นช่องกูที่รู้ว่าช่องกูอะ
ไม่ได้ยิน ไอ้ดำนี่ใครเนี่ย
ไหนเอ้ยกูจะไปแต่งตัวทำไงวะขโมยรถก่อนอะไรอย่างไรดูก่อน อะไรไม่รู้กูวิ่งก่อนละ อืม โทษทีอุ๊ยโอ้ แป๊บนึงเด้อเฮ้ยที่ที่เราแต่งตัวไม่ได้เยอะใช่ไหมเพื่อนหรือหรือได้เยอะวะปกติปะ
มัน
อ่านี่นี่นี่
เฮ้ย
น่าจะรู้เสื้อผ้าฮะ
มาว่ากูมาแล้วว่ะ
ป่ะ เรามาเป็นคนเทสดีดีกว่าผู้ชม ไอ้ห่าวาร์ปไปเลยเหรอขอแต่งตัวแป๊บ แป๊บนึงนะกูจะเป็นเทสดี
ปรับความไวเมาส์ยังไงอ่ะ
<coughs> น่าเทสดีละมีร้านอื่นไหมไอ้เหี้ยร้านนี้แม่งไม่ไหวปะ ทำกูเป็นหนุ่มเทสดีไม่ได้เลย
โอ้
รถกูล่ะ ตายละ วาร์ปไม่ไปแต่ไม่เป็นไร เราอะมีรถอยู่ เนี่ย เราเคยซื้อแลมโบกันคราวนั้นนะเพื่อน โคตรตาบเลย อ่า นี่ไง
มันให้กูทำอะไรวะยิงเหรอ
ป่ะแลมโบกูน้อย
หรือภาพมันสูงอยู่วะเนี่ย
เสียงจังๆว่าไอ้เหี้ย อืม แลมโบกูมันเสียงดังจังวะ ใครละนั่น
Marcus, Prime eight got their hands on some of our data.
Fuck, where are they?
In a car, moving fast. And Marcus, they have someone on their tail. I think someone else wants what they know.
Okay, I'll find something fast and get to 'em first.
Marcus, they're getting away.
เฮ้ยโยโย่ว่ะโคตรเฟี้ยว
You've got to move faster.
Yo, I'm on it.
เดี๋ยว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 หนุ่มเทสดีกับแฟนสองคนของเธอ
ทางไงนะ
สาวเทสดีกับแฟนสองคนของเธอ
อืม
อืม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 ตายไหมอืมอืม
โอ้ยยังเป็นยังไงบ้างซ้อมอยู่หรือว่าไงอ๋อตอนที่มันเข้าไปแฮกครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
ที่มันมันอยู่บนตึกบนแบบบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่ง
โอ้ เออ
มันให้กูหากุญแจ
ดูอาจจะเป็นแบบเอ่อเป็นชิปหรือเปล่าคุณ
ไอ้เหี้ยจาไอ้เหี้ยจามาเข้ามาหากูได้ดิวะ
เฮ้ยมึงรู้ตัวเร็วเกินไปว่ะ เฮ้ยมันพูดในเกมทำไม
จริงเหรอ
เสียงคุณมีในเกมไหม
เออมันก็มีเหมือนกันเนี่ย
อ้าวชีตว่าจะแอบเข้ามาแฮกซะหน่อย
อ๋อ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 กูโดนแล้วนี่กูโดนแล้วนี่
แต่ไปปรับภาพมากุ้งกันขึ้นนะเนี่ย มันนั่นอะไรเป้าหมายที่เป็นรถอะเพื่อน
ไม่แน่ใจว่ะเอาไม่ใช่มึงหรอกูนึกว่าแต่มึง
ไม่ใช่
เอาเหี้ยกูไล่ตามชนมันอยู่เมื่อกี้เนี่ยกูไปหามึงเอง
อ้าว อืมวิธีของหนีของกูมา อ้าวคนนึง
เออ ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็วรถกูกำลังไม่เอี่ยมอยู่ ก็ทีเร็วเร็ว
นะกดเมาส์กลางใช่ไหม
เออ
อ่า
กดเมาส์กลางแล้วก็ดูอ่ะ โอ๊ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
จะหนีพ้นไหมเนาะ เพื่อนของคุณโดนตำรวจอะไรอะโดนตำรวจเพ่งอะไรอย่างนี้
อืม กูเล่นใหญ่ตลอดเว้ยอืม
จะได้ระเบิดที่แปะรถได้แบบ จี ที เอ อะ
โอ้ยเหี้ย แรงปะแลมโบกูมันก็มีแลมโบนะกูบอกให้
มึงกูมีมันกูเพิ่งขี่กันเบนี่มา เฮ้ย เพื่อนเพื่อนกูตรงรถกูตรงรถแต่แมปโหลดไม่ทันเพื่อน
อ้าวไอ้เหี้ย
แมปโหลดไม่ทันตรงรถ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ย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 
กูไปกดถ่ายรูปมึง
มึงจะทำอะไรอ่ะ
กูแค่แค่ถ่ายรูป
ไอ้เอ๋อไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยวกูปีนขึ้นไปน่ะเหี้ย
เออ
ไม่มี จี ที อาร์ ให้กูเล่นหน่อยเหรอ
เอส
จะแฮกกูเหรอไอ้สัตว์
เอ๊ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยมันจริง
มันกำลังหาใช่ป่ะว่า แฮกกูยังไงนี่ไงไอ้สัตว์มึงแฮกได้ละ
กูให้มึงอยู่เหรอ ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มึงมั่วนะเนี่ย
มึงมึงจ่ายตำรวจมาให้กูทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
เออเต็มเลยเด็กเหี้ย
โอ้โอเคกูเข้าใจผิดว่ะเพื่อน
เหี้ยมึงแฮกตำรวจมาให้กู
เออกูเข้าใจผิดเมื่อกี้
โอ้ย เจ้าช่วย
นี่คืออะไร research
ผิดคันไอ้สัตว์
อ๋อ skill ดีไหวเปล่ามึงอะ
ไหวไหมเดี๋ยวกูไปรับมึงด้วยเลยเอาป่ะ
ดีว่ะ นะเชื่อมากดนี่อ่ะ
ว่าน่าจะขึ้นผิดทางว่ะ ลงแป๊บ
อ้าวกูไม่ได้เซิร์ฟมึงตาม
ถอยหลังไปไอ้สัตว์ ฮะมึงหยุดอ่ะมึงออกเถอะไหมอะ
กูกดนู่นกดนี่
ตรงนี้แหละไม่รู้หรอกว่า อะไรอะไรอะไรตรงนี้อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น ดูสิ แม่แต่เป็นบทแบบผู้ดีผู้ดีเทสดีสักหน่อย ไม่มีเรื่องซะงั้น ฮ่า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 
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปดูเสื้อผ้าก่อนแล้วกันแบบเซิร์ฟกูก่อนนะ
กูบอกเลยนะกูมีรถอันน้อยๆด้วยอ่ะ
Oh, no, no.
เดี๋ยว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 
Where are you?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> มันเอากูแล้วไอ้สัตว์ อ๋อเฮียไงเนี่ย เวรจริงๆ เก็บของเล่นกูของเล่นกูก่อนเอามานี่ ปิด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 เก็บไงวะ เก็บ เก็บของเล่นกู ไอ้โดนส้นตีนดิ
<laughs>
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอ่อ โอ้ย โอ้ยมึงมึงทำไมผู้คนโอ้ยคนเดียวกู
<laughs> พิกอัพเก็บ
นี่นี่นี่ skill ที่มึงอาจจะไม่มีคือก็ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวมึงรู้ว่ากูอยู่ไหน
มันมี skill ด้วยเหรอ
ก็แบบเรียนอ่ะแบบโดน hack ตรงนู้น hack ให้มึงระเบิดได้ hack อะไรเงี้ย
เชี่ยเอ้ยแม่งแฮกกูจากทางไหนวะ
อันนี้คือมันให้เลือกหน้าโปรไฟล์ออนไลน์อ่ะคืออะไรอะ
อืม อ๋อมันมีวงบอกอยู่เนี่ยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห รถท่านี้โคตรเนียนเลย
ไม่มีฮะไอ้เหี้ยตำรวจอะไอ้สัตว์ตำรวจ
โอ้ ตำรวจ เดินเมื่อไปยิงโดนเขา
อ้า ไอ้เหี้ย
เกิดไหนอะเกิดแต่ต้องเกิดแถวนี้ดิไม่งั้นหากูไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่ต้องขึ้นแถวนี้
กูเห็นมึงละ
เออโทษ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 ตำรวจอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว
ไอ้แบบนี้กูก็กูก็แฮกตำรวจให้ชนมึงได้นี่มันแฮกไปด้านหน้ายังไงนะ
ชิบหายแล้วมันยิงกูอีกแล้วอ๋อ โดนรถชนไอ้สัตว์ แล้วใครมาโดนชนมาแล้วลง
สกิ
ไอ้ห่าชนลูกดงดูกูอย่างนั้น
แล้วกูจะได้ไง
เอามาแท็กกูโอ้โห
เออแล้วกู อ๋อกูจะได้เบลใช่ไหม
ไอ้ขี้แม่งถัดจากรถที่กูจะเล็งไปแค่รถเดียวเอง
<laughs> ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่แต่พอมึงไม่รู้ว่ากูคือคือคือคนนั้นอ่ะ กูก็เลยโคตรเนียน
บ้าจริง โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยต้องหนีผมแม่ง แม่งมีไงยิงกูถามมีบางเลดแม่งไงยิงกูอยู่อุ้ยยางแตก
มึงหนีมึงมึงมึงแฮกไม่ได้นะ
มันต้องหนีแล้วถ้าเกิดมึงเจอกูไม่สามารถแฮกได้แล้ว
มึงเห็นกูปะในในแมปอะ
เห็น
หรอทำไมกูไม่เห็นมึงอะ
ก็กูคนมาเยือนไงกูมาแอบอะบางทีกูเข้ามาโดยแบบ
หรอ
แบบมาโหมดแอบเลยอะมาโหมดแฮกมึงเลยอะไม่ได้เข้ามาไม่สนมึงอะ
ไอ้สัตว์มันก็ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลยสัตว์ เวียนชิบหาย กูโดนอีกแล้ว แอบก่อน โอเครอดแล้ว
Getting hacked? For real? Oh, you know I'm coming after you.
เหี้ยนี่ใครวะ <laughs>
โอเคนี่เองมันให้ escape ของจริงละ อืม
เด็กเหี้ย
ไม่ยัก
<laughs>
แฮกประชาชนทั่วไปจะได้เลยวะ
เออมันเหมือนดูประวัติได้เหมือนจะได้ตังค์หรือเปล่ามั้งนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่แน่ใจ ไปกูไป
<laughs>
Stay calm. We have you on C T O S. Police will be there shortly.
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ
เอ้ย้
ย
เจอมึงโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ก็ไปแฮกไฟ
ไอ้รถเมล์ตัดหน้าไอ้สัส
ก็ไปแฮกไฟแดงเมื่อกี้อะ ไม่เห็นไฟแดงไอ้เมื่อกี้เลยอ่ะ
ข่วยเอ้ย เนียนซะด้วยดิเอ๊ะกูต้านกูต้านไอ้สัส
ไอ้เวน เมื่อกี้ก็ได้ปิดปิดไฟรถหรือเปล่าวะเนี่ย
ปิด
โอ้
มึงรถคันนั้นน่ะนะ
ไม่ใช่ไปโบน อุ้ย อุ้ย ยังไงต้องหา ตอนครั้งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์โดนชนได้
โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไอ้สัตว์ไฟไหม้ สัตว์เอ้ย
อ้าว อ้าวไกลขึ้นอ่ะรถไฟไหม้เหรอ
เหี้ยเออ
บอกแล้วให้เช็คบอร์ดเยอะแบบ มันถึงก็คือมันดุดันกว่าวะ
เหี้ย
แต่ถ้ามึงยังตามกูมาอยู่วงมึงก็เหมือนจะขยายไปเรื่อยๆนะ กูต้องทำให้มึงเสียหลัก
ยากหน่อยวะมึงอยู่คนละที่กับกูแล้วนะ
เอากูหลุดกูออกเขตส้มมาถ้ามึงมาไม่ทันกูก็
น่าจะไม่ทันว่ะดูตรงละ
เนี่ย
เห็นรถยางเต่าเลยสัตว์
เนี่ย
ตรงนี้มุมดีจัดอะ
มุมดีหมายความว่าไง
กูรอมึงอยู่เพื่อน
<laughs> คือมุมที่คอยแบบหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาเหรอแบบ
ใช่
มันเจอเลย
เนี่ยเพื่อนมาแล้ว
เหี้ย
มันดูถูกแฮกเกอร์อย่างกูแบงแล้วเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้อ่ะมึงเดินเข้าไปใกล้เดินเข้าไปใกล้
ไม่ไม่ไอ้เหี้ย กดสิ
ไม่ใช่นะไม่นี่โอ้ไม่เชื่อกูเลย
เฮ้ย
Just waking up at the time get high
ไว้เปิดโทรศัพท์ไงวะไอ้ลูกศรที่คือแล้ว
I don't know
นี่กำลังซ้อถอยเซนตัวบาบูรุ
ไปเปิดโทรศัพท์ไงวะลูกศรที่นี่คืออะไรซ้ายขวา
ไม่เลยกูไม่รู้มึงอยู่ตรงนี้ <laughs> กูว่าจะไปหามุมแอบ ไอ้เข็มแล้วเหรอ
ซ้าย
แล้วมึงเห็นกูไหม
ยายา
ไม่รู้สิ
ยา
ไม่รู้สิอะไร
เปิดโทรศัพท์ไงวะ
กดแท็บ
ไอ้จ่า
ไม่อะไร <laughs> กูอยู่ไกล โอ้ชิต
มันไปทำเหี้ยอะไรในนั้น
กูใส่ก่อนเลย ทำไมกูทำไม่ได้วะนั้นก็ขอยืนมากัน
มึงลืมหรือยังไงว่าเกมนี้มันกูไปกับมึงได้
<laughs> มึงติดตามคนก็ไม่มีเพลงด้วย โอ้โหมันหนีบขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงจะไปไหนสัตว์
ถึงไม่ได้
มึงจะไปไหนสัตว์ดื้อมึงจะไปไหน
แต่เขาเก็บมาได้แล้ว
Police are on their way.
อุ้ย มันเอาแมปแมป
มึงจะดีกูไปไหน
เอาไว้ฟรีกันเนี่ยจริงๆว่ะ
ใช่
เฮ้ยกูเข้ามาบังงานโจรเพื่อน
กูจะไปช่วยมึงเองเพื่อนไม่ต้องห่วง
นี่กูไปสบายเหรอ ไอ้ไบค์แม่งมาด้วยมึงเห็นไหมเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอ้สัส
โอ้กูมีคนแฮกมันก็หาคู่ไปด้วยว่ะ
อื้อไอ้เหี้ยใบแม่งมีปืนไอ้เหี้ยนี่ เอาไปจากตรงนี้เถอะเอาแลมโบมาแก๊งคนรวย
ได้ไงเพื่อน
อีกแล้วเหรอ มึงเอาอีกแล้วเหรอ เออ นี่
ทำไมมันเปลี่ยนไม่สนิทวะอ๋อสนิทแล้ว ไม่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  กูการดูไอ้มึงนั่งทำอะไรวะมันจากชักปืนมา พอมึงชักปืนมากูหันขวาเห็นตัวเองนั่งอยู่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำไงวะ
ทำไงอุ้ย แม่งเอ้ยกูยังไม่ทันแท้เกินเมื่อเข้าโหมดนี้ นี่คือการเตรียมตัวของมึงเหรอ
<laughs>
ไม่หากูก่อนเลย ยากจริงๆว่ะหากูกูพูดตรง กูไม่เคยแอบในขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
งั้นก็กูพอจะรู้อยู่
มันก็ แม่งมันมันก็ยังขึ้นโหมดต่อไปนะ กูจะแอบมุมๆสักหน่อยนะ
เหี้ยเสือแม่งเตือตือเสือแม่งส้มส้มมากัดเขียวไอ้เหี้ย
ไม่ยังขึ้น เออ
เฮ้ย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 รถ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 
เกมแฮกมาใช้ปืนนี่ยังไง
จริงขึ้นมา
เออมึงเทยังไม่ได้มึงเห็นไหมที่นั่งเต็มมามึงกินที่อ่ะ
โอ้เหี้ยเอ้ย โทษโทษโทษหยิบปืนเฉยๆฮะไอ้เหี้ยหยิบปืนบอกโอ้เชด
อืม
แล้วกู A E E A ตัดมา
แต่ว่า แต่ รถกูไม่ทันหรอก พุ่งแรงมาก
โอ้ยจะแม่งเอ้ย
แรงกว่าแรมโบที่กูมีอีกอุ้ยชน
เอ้ย
เริ่มจะไม่แรงแล้ว ใช้ทางลัดดีเพื่อนเหมือนกู
เหี้ยเกะกะวะ
เฮ้ยเริ่มเลี้ยวเบี้ยวแล้วอ่ะ เฮ้ยกูเลี้ยวเบี้ยววะเพื่อน
เบียวเลี้ยว
เลี้ยวเบี้ยว เบี้ยวอะไรวะเนี่ยงอเบี้ยวมั้งเนี่ย เลี้ยวไม่ตรงอ่ะ อุ้ยเว้ยให้กูนะกูยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่
เฮ้ยโอ้ยสัตว์นึกว่าจะฟาด
โดน เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ตรงจริงว่ะ หายกูหนีไม่ได้แน่เลย โอ้ยรถมันรู้ได้ไงว่ากูชอบ โอ้ย เฮ้ย มันต้องสามประสานอะ
กูจะยิงมึงอยู่ดีเทแต่ตำรวจ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหสัตว์เป็นเกมหนึ่งที่ขับรถยากนะ
อุ้ย
มาลงแล้วมาลงแล้ว
ไปไว้ยิงเหรอ
เออประกบติดไอ้สัตว์ ไว้มึงล้อมรถใหญ่เนี่ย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 รถเนี่ยรถเนี่ย We will very kiss but we will you very kiss but we will
มึงทำไมมึงพยายามขึ้นเหรอ เพื่อน
kiss but เปล่า กูพยายามจะแบบ <laughs> จะไปไหนไอ้สัตว์มา
โอ้ยโอ้ยนี่กูได้ด้วยเหรอ
<laughs>
นี่กูได้ไงวะ
เฮ้ยเพื่อนมัน
อุ้ย
ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยขอโทษกูขอโทษ ทำไมอยู่เมืองงดง้อมงดใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยที่มันได้อะไรได้บ้างอ่ะตัวเนี้ย อุ้ย อ้าวห่ากูดู <laughs> แต่นี้ได้มีคนหาย
ใครหายมีคนเอาเดทเหรอ
มีคนหายมีคนหายไปมีคนหายอยู่ฝั่งนู้นลานรถ หวาดกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> โอ้น้อง อุตส่าห์เนียนไปกับรถพวกนั้น
<laughs> กูก็งงไอ้เหี้ยแต่โอ้ยทำไมรถรถมันจอดนิ่งๆนะครับคนมาเข้าไปที่ทำเหี้ยอะไรวะ กูก็ว่ารถไม่มีเจ้าของไงสัตว์
อุตส่าห์เนียนแบบกดทุกคันปุ๊บก็วิ่งขี่ตาม
โคตรเหี้ย
อะไร
เฮ้ยนี่ขับแบบไม่ชนเหรอ เฮ้ยการชนด้วยวะเนี่ยขับรถ
โอ้ย
เอ็น พี ซี
น่าคุยอะไรอ่ะ
เออเออเออ
อุ้ย
ทำไมมันพุ่งชนวะ
เอ้ยเข้าไม่ได้ไหวไหม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันพุ่งชนวะ
เอาไม่ได้
รถกูเจ๋วอยู่ ไอ้ที่จามันเริ่มแล้วนะเพื่อน
มึงคงไม่ขี่หนีกูใช่ไหม
อืมเดือดสัตว์แม่งติดระเบิดท้ายรถกูแต่กูไม่เป็นไรเพราะกูเก่งมาก
อืม ใครขี่เออ๋อ เดี๋ยวไอ้ใบอันนั้นไอ้ใบ
เอ้ามึงจะขี่รถให้เขาเห็นดิว่าไอ้ไบค์ นี่แค่มันก็แฮกได้หรอก
เมื่อขี่ไปไหนกันน่ะ
เอ พี ซี จอด แป๊บนึงนะ เอ พี ซี ลงรถ
<laughs> กูเห็นมึงเต็มตาเลยนะ
ชิจาเล่นละ
ไม่ใช่กู
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> พอหนุ่มเทสดีโดนยิง
ไบร์ท ตามกูมา กูแม้ว่าทำไมกูยังไม่สแกนมันกูมั่นใจว่าเป็นมันยกเว้นกูจะผิดนะแต่กูมั่นใจมาก <laughs> กูมั่นใจมาก แต่กูอยากจะตบมันมานานครับ เฮ้ย หมา ไอ้ก้า
เฮ้ยมันให้กูขับไปไหนอะ อุ้ยไอ้เหี้ยรถขับโคตรยากเลย
นิดหน่อยนะ
เราจากตำรวจ เราจากตำรวจก่อนเราจากตำรวจก่อน
ฮะ อะไรนะ
ข่วยเอ้ยพ่อกูร้อน ตำรวจก่อน
อืม
โอเค
มึงจำตอนที่กูขับมอไซค์เข้ามาได้ไหมแล้วกู
อืม
กู กูก็จำจากตรงนั้นดีเฮีย
<laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเสื้อผ้ามา
ไม่กูประตูอยู่แล้ว ประตูมันเปิดได้กูเลยอ่ะเข้าไปเช็คก่อนแล้วกัน
อืม ไม่ใช่กูเล่นเหรอ
ฮะ
กูนึกว่ากูเล่น
ไม่ใช่
มึงแม่งเร็วนะเนี่ย
ก็พอตัว มึงให้โอกาสกูหนีละบาย
กูว่ากูเจอมันก่อนนะใช่มันด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยดูไอ้ใบมันแฮกไอ้สัตว์
มันเห็นแล้วเหรอ
มันแฮกไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรโคตรโกงเลยใบโคตรโกงเลย
ไม่ ฟังฟังกูนะ รถรถรถยกที่ไหนมันจะยกขึ้นเองอะไรเหี้ย
เอ้ามึงไม่คิดว่าคนงานเขาลืมเราลงเหรอ แม่งมึงไม่สมเหตุสมผลในใบ
ต้อง stealth ไหมเนี่ย
<laughs>
อ้าวมึงตายได้ไงเนี่ย แล้วหุ่นยนต์มึงเล่นเอาใช่ไหม
หุ่นยนต์เล่นกู กูวิ่งเข้าไป stealth มันมึงต้องเข้าไป stealth มันไว้เพื่อน
ไม่ไม่น่าใช่นะ
ใช่
มึง
กลัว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 ปืนยิงมันมันไม่ตาย
ใครสอนมึง stealth หุ่นยนต์เนี่ย
stealth มันเพื่อน stealth มัน
stealth เหี้ยใครต่อยไม่เข้า
นิ่งแล้วเหรอ
นิ่งก็มึงนิ่งเลยแล้วเนี่ย
<laughs>